ฮัลโหล สวัสดีครับผมเดี๋ยวผมคงนำริงครับ คลิปนี้ เรา ไปครับทีเด็ดอูอย่างตานครับนี่ครับ หลังอ้างวันนี้หลังอ้างไปเอาได้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวิ่งรถไหมอะ แต่ว่าไม่เกินครับน้ำหนักไม่เกินเราไปโรงปูน วิ่งน้ำหนักปกติของมัน ใช่ไหมมากับก้าลบหมออีลบ ตอนนี้กำลังเช็คระบบลมอยู่ครับเพราะระบบลมมั่งกับวัวมันไม่เหมือนกันอยู่ พวกระบบไฟระบบลมกำลังเช็คกันอยู่ตอนนี้
เนี่ยสวยนะให้มันจัดการเอง
ผมไปได้คลิปนี้ผมอย่ายุ่ง ผมไปได้คลิป
นี่ล็อกห้างเลยดิ
ถ้าเราช่วยมันทีหลัง เวลามันไปคนเดียวแล้วก็ช่วยมันนะ
นี่ล็อกเอวล็อกเอว เออ นี่ได้ได้ยิงได้ก็ได้นี่จบ
เออ
ได้
ไอ้ยิงได้นี่มันป้าแล้ว
นี่ป้า
ต่อไปตั้งแล้วไอ้อย่าช่วยมัน ไป เล่พอเป็นพิธีเรียกว่า ไอ้ผมไปกันไปเล่พอเป็นพิธี คนกันลุยไม่ไอ้ไปไอ้โบ้ไม่เป็นปีไป <laughs> ไอ้เราก็ไม่ใจตาเลย เดี๋ยวรู้กับรถไม่รถ เล่นไม่เล่น
อ้างยาวด้วย อ้าง7 เมตร
กูห้าง7 เมตรเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราเล่ไอ้มิเตอร์เดี๋ยวต้อยก่อนแต่เดี๋ยวออกจากกู แล้วก็ไปตัดไร่เดี๋ยว ไปตัดไร่ ไปขึ้นไร่ ขึ้นไร่เสร็จเอาไร่ไปที่โรงปูนแล้วก็เราจะเอาอิฐลบ วิ่งน้ำหนักปกติไป อ้างยาวว่าเมเลยเรา เมดำ6 เมตร ตัวเมดำ6 เมตรตัวอ้างนี่ดำ7 เมตร แต่ว่าทำการได้เลยนี่7 เมตรนี่ ได้เลยไหมเดี๋ยว มึงต่อได้ยกน้ำเล่นเลยไหม ต้องเล่ก่อน ตอนนี้กำลังเช็คระบบอยู่
เรียกไหม นี่มา มันอยู่กันนี่ แต่เมื่อหนัง
อมก้าวไป
จัดร้อนจัดร้อนมา ได้ไหม
ก้าวแล้วก้าวแล้วก้าวแล้ว กันไปนั่นก้าวแล้วเดี๋ยวเลย
ก้าวมันเดี๋ยวแต่ว่ามันก้าวดีมันพูดเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก้าวแล้วก้าวแล้ว
นี่ก้าวแล้ว
แต่ไม่มึงไปยกน้ำคนไปยกน้ำเลยไป
ไอ้วัวมันพูดเนี่ย
เดี๋ยวเลยมันยกน้ำคนละขึ้นไหม เนี่ยเกียรปลายางเนี่ยเกียรปลาใบเนี่ยหลังอ่างนี่ ค่อยแดกเดี๋ยวเหยียดแม่เอื้อตั้งตัว ตาชานรักชานก็ไม่มากับรถดินไหม แต่ถ้าว่า ตาแกตั้งตาแกให้ตั้งมันโอเค โอเคอยู่ แต่ถ้าเขาไม่ตั้งก็ไม่อยากยุ่งเลยแต่ว่าตาแกก็ไม่จ่ายไม่ตั้งกันนะแต่การแบบนี้ ผมจะเบื่อเดือนหาทวงนี้ แต่ถ้าว่าตาแกก็ตั้งก็จ่ายโอเคเราก็ปลอมรักปลอมตั้มกันผมมา ไม่ใช่เราก็ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้แต่ว่า ไม่ไก่อาด วิ่งว่าเดี๋ยวมัน ทำเดี๋ยวไรว่าวิ่งเก๋ๆแต่ถ้าหลังอ่างนี่ถ้าว่าวิ่งงานใหญ่วิ่งไกลๆวันเดียว ไปนั่นเลย น่ารักวิ่งไกลๆแต่ถ้าเมื่อหลักอยู่ตามนี้นะ เหนื่อยกับรถนั่งไม่จบ รถวันโรกิอนหนู
มันขึ้นตามเลยเราอย่าพูด มันไม่ขึ้น จูดเลย มึงไปกันเนอะไม่ซื้อไป
โอ้ไม่เบื่อแล้วเราคนหนึ่งกว่าผมไปกัน
ไม่ว่างนี่เลยไป ไปคืนไปนู่นยัง
ไปยกน้ำก่อน
นี่ถ้าวิ่งไกลๆกันได้อย่างเงี้ยเด้อวิ่งมันวิ่งงานใหญ่ ผมก็จบหลักกันแต่ถ้าวิ่งอยู่ตามนี้ไม่จบเลยนี่ไปลงปูนก็โอเคอยู่ ก่อนเสียร่องเสียเราต้นเราไม่เหนื่อยเองตอนนั้น แต่ถ้าเมื่อเราวิ่งมันวิ่งตามนี้ไปตรงนี้ตรงนั้นนี่
แต่จะนั่งตัวห้าง
เหนื่อยผมไม่จบผมไม่เอาอะไรเราไม่จบ ยาวจริงอ่างเหยียดแม่7 เมตร เริ่มรอเลยตรงนี้ทำไมหยิบร่องรอไปเลย แต่โกร่องโกเลย อ้างนี่หลักคุณเม็ดอ้างเจ้าธนาปัตกับอ้างก้องเจ้าธนาปัต นี่เจ้าเหลืองเลยไหมนี่
นี่แหละ
แล้วก็ไปได้เลยไป
เนี่ย
เดี๋ยวผมปัดนี่เนี่ยเขานั่นก่อน
เครื่องปิดเลย
แป๊บยกดำไม่อยู่ บัลไลแป๊บยกดำไม่อยู่ ทำไมดีไอ้เดีย
อยู่
ไม่จูดเฉย
ไม่อันแปลกครับ
จัดเลยจัดเลย ปัดมากว่าเอ็ด ปัดมากว่าเอ็ด ตัวจะกว้าไหมกว้าไม่จะได้กว้า ลังกว้านี่ เอาข้าเร็วข้าเร็ว ไป ว่าเราไปร่องคนเมืองตามนะอะไรเกิดขึ้น เหยียดแม่ ไม่ได้บันทึกเนี่ยบันเลยเนี่ย เอาปัดไปปัดไป ปัดไปเลยปัดไปนู่นเลย เอาเลยปัดไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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  ใจเย็นเลยนุ้ยใจเย็น เอาต่อไป ต่อไปต่อไป โอเคครับคลิปนี้ bye bye ครับผม เดี๋ยวใต้เลยนะคลิปเลยตอนเดี๋ยวไปขึ้นได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเก็บปัดเอง ต่อไปต่อไป โอเคครับ bye bye ครับ เดี๋ยวตอนขึ้นได้เลยครับตอนวิ่งพ่อก่อน ไม่เห็นไม่รู้ตายหรอไปเลยยังไม่เบรกเลยนู้ โอเคเดี๋ยวยังเบรกรถตอนนี้ เดี๋ยวคอยตามไปเลยคลิปหน้าครับตัวเดี๋ยวเวลาขึ้นได้ว่ารถเล่นกัดไปบ้างอาการ รถไม่รถไว้ไม่ไว้
ไหวไม่ไหวครับผม
บันเลยแล้วแต่ลงจกก็ไม่มี
ดูดไปละ